สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำรูปภาพให้อยู่ในตัวหนังสือแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเดี๋ยวเราจะทำให้มันเนี่ยขยับได้ด้วยนะคะ เป็นการทำในโปรแกรม Canva ที่ง่ายแล้วก็ฟรีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เข้ามาในโปรแกรม Canva ของแต่ละคนเลยนะคะ แล้วก็สร้างงานนำเสนอใหม่ขึ้นมานะคะ อย่างอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเซตเอาไว้เป็นค่า สิบหกต่อเก้า ก็คือเป็นค่า Presentation โดยทั่วไปนะคะ เวลาที่เราสร้างงานขึ้นมาใหม่มันก็จะเป็นหน้าเปล่าๆแบบนี้เลยนะคะ พอเราได้งานเปล่าขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาใส่ภาพ background หรือภาพพื้นหลังกันก่อนนะคะ ภาพพื้นหลังนะคะ ตอนนี้ที่เลือกเอาไว้ก็คือจะใช้เป็นภาพนี้นะคะ เราก็จะวางรูปให้เต็มพื้นที่นะคะ พอได้รูปที่เราวางแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะไปที่แอปนะคะ ทางซ้ายมือตรงนี้นะคะ เลือกขึ้นมา แล้วก็พิมพ์คำว่า Font Frame นะคะ จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะคะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ มาแล้วนะคะ ในหน้า Font Frame ใครที่ยังไม่เคยใช้ มันจะมีคำสั่งถามว่าเราจะเปิดการใช้งานหรือเปล่านะคะ ก็ให้เรียกว่าเปิดไปนะคะ พอเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะเจอกันที่หน้านี้เหมือนกัน คำที่เขาตั้งเอาไว้เป็นค่า default เลยก็คือ hello world นะคะ คำนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ โดยที่เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะคะ เราจะเห็นตรง text ตรงนี้เนาะ เราเปลี่ยนเป็นคำที่เราต้องการได้เลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ ตอนนี้ตั้งเอาไว้ว่าจะเป็นคำว่า good morning เนาะ อ่า ระหว่างที่เราพิมพ์นะคะ สังเกตข้างบนตรงนี้นะคะ คำมันจะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ ถ้าอยากจะขึ้นบรรทัดใหม่ก็ enter ได้เลย ได้คำที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนฟอนต์ ก็คือเข้าไปที่ setting ตรงนี้นะคะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราเจอเลยคือคำว่าฟอนต์ค่ะ เลือกได้เลยนะคะว่าเราต้องการที่จะใช้ฟอนต์อะไรนะคะ เลือกให้มันตรงกับความต้องการของเรานะ แต่ว่าโดยหลักแล้วนะคะ ต้องใช้คำว่าโดยหลักแล้ว การที่เราจะให้มีรูปภาพอยู่ในตัวหนังสือเนี่ย ตัวหนังสือก็จะต้องมีความกว้างพอสมควรเพื่อให้เห็นรูปภาพเนาะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะเลือกตัวอักษรที่มีความหนานะคะ อย่างในที่นี้ที่เลือกเอาไว้เนาะ ก็จะเป็นฟอนต์นี้นะคะ ใครมีฟอนต์อื่นสวยๆก็เลือกได้เลยเนาะ ถัดลงมานะคะ จะเป็นในเรื่องของการจัดแบบอักษรนะคะ ว่าจะจัดไว้ตรงกึ่งกลาง หรือจะจัดชิดซ้าย จะจัดชิดขวานะคะ เราเลือกตรงกลางนะคะในที่นี้เนาะ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นขนาดของ outline ขนาดของเส้น outline ที่เป็นเส้นตัดขอบตามตัวหนังสือนะคะ ไปทางศูนย์ก็จะไม่มีนะคะ ไปทางขวาเส้นก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นได้เฉพาะสีดำเท่านั้นนะ เวลาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราปรับเส้น outline อะค่ะ เราแทบจะมองไม่เห็น ที่มันขึ้นเป็นตัว preview ตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยดูให้ดี สีดำเนี่ยเห็นยากมาก เพราะว่าพื้นข้างหลังตรงนี้เขาเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ อันนี้คือปรับสุดได้ที่ สองร้อย ก็จะได้เท่านี้เนาะ ตอนนี้ไม่เลือกนะคะ เดี๋ยวจะมีวิธีการทำเส้น outline หลังจากนี้บอกให้นะคะ ตอนนี้ขอเลือกเป็นไม่ใส่ เพราะเดี๋ยวจะไปทำข้างนอกอีกทีหนึ่ง ตรงนี้จะเป็น letter spacing นะคะ ก็คือช่องว่างระหว่างตัวอักษรนั่นเอง ตอนนี้ค่าของมันอยู่ที่ลบสามสิบนะคะ ถ้าเราดูนะคะคำว่า good morning ตอนนี้นะคะ ตัวอักษรค่อนข้างที่จะอยู่ใกล้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะเลื่อน letter spacing ตัวนี้นะคะ ให้ไปทางขวา ก็คือประมาณ สามร้อยยี่สิบ ตั้งค่าให้มันชัดเจนไปเลย เห็นไหมคะว่าตัวอักษรมันจะห่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เราก็จะเห็นมันเล็กลงด้วย เพราะว่ามันมีพื้นที่แสดงตัว preview ให้เราเห็นแค่นี้เองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องว่างระหว่างตัวอักษรนะคะ เราก็ปรับแต่งตามที่เราพอใจนะคะ อย่างที่นี้เนาะ เอาขออนุญาตเอาสักศูนย์อะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปทำทำ outline ข้างนอกนะคะ อันนี้ตั้งไว้เป็นศูนย์เนาะ ข้างล่างนะคะ ถัดมา line spacing นะคะ line spacing ในที่นี้คือช่องว่างระหว่างบรรทัด ตอนนี้เราไม่เห็นเพราะว่ามันอยู่บรรทัดเดียวกัน เดี๋ยวเราจะทำให้เป็นสองบรรทัดก่อนเนาะ มาแล้วนะคะ ได้สองบรรทัดแล้ว ตอนนี้สังเกตหัวตัว I กับตัว O ตัวนี้ค่อนข้างที่จะติดกันนะคะ เราเลื่อนลงมาที่ line spacing นะคะ เลื่อนไปทางซ้ายนะคะ เราเลื่อนไปดู เห็นไหมว่าพอเราเลื่อนไปทางซ้าย มันขึ้นไปเบียดกันแบบซ้อนกันเลยนะคะ เลื่อนไปทางขวาค่ะ เอาค่าที่ให้เห็นความแตกต่างกันแบบสุดๆก่อนเนาะ แล้วเลื่อนขึ้นไปดู เห็นไหมคะว่าช่องว่างระหว่างบรรทัดเนี่ยห่างกันเต็มที่เลยนะคะงั้นตอนนี้เราก็ปรับมันกลับเข้ามา ขอเลือกเป็น ศูนย์จุดแปดห้า นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ใครที่ใช้ wording ตัวอื่นนะคะ ก็ลองดูตามความเหมาะสมเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวอักษร กลับมาที่ image and text ตัวนี้นะคะ เรามาดูตรงนี้ค่ะ choose file กับ use selected image นะคะ ก็คือเขามีให้เราเลือกว่าภาพที่เราจะเอามาใช้ที่อยู่ในตัวอักษรนี้ค่ะ เราจะใช้ภาพไหนนะ ถ้าคุณต้องการที่จะใช้ภาพเดิมตรงนี้เลยฝั่งขวานี้นะ ที่เราวางกันเอาไว้ ถ้าจำกันได้ตอนแรกเนี่ย ไม่ได้เซตเป็น background แต่ขยายภาพให้มันเท่ากับชิ้นงาน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ภาพนี้เลยนะคะ จิ้มไปที่ภาพหนึ่งที อืม เห็นความแตกต่างไหมคะ อ่ะ เอาใหม่นะ สังเกตตรงนี้นะคะคำว่า use selected image นะคะ ตรงนี้มันยังขึ้นทำอะไรไม่ได้นะ เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะใช้ภาพนี้ให้มันมาอยู่ในตัวอักษรด้วย เพราะฉะนั้นจิ้มไปที่ภาพหนึ่งทีค่ะ จิ้มแล้วนะคะ use selected image ตอนนี้มันสามารถใช้งานได้แล้ว เห็นไหม ไอ้รูปเครื่องหมายห้ามเมื่อกี้หายไปแล้วกลายเป็นเคอร์เซอร์มือแทนนะคะงั้นถ้าเราบอกว่าเราจะใช้ตัวนี้ เราก็คลิกเลือกเลยค่ะ use selected image มาแล้วนะคะ ตอนนี้ลองขยับดูค่ะ รูปนี้ก็คือเข้ามาอยู่ในนี้แล้วนะ อันนี้คือวิธีหนึ่ง วิธีที่สองค่ะ ถ้าคุณบอกว่าไม่เอา เราไม่ใช้รูปนี้ เราจะใช้รูปอื่น ให้ไปเลือกที่ choose file นะคะ choose file มันจะลิงก์ออกไปข้างนอก ไม่ได้ลิงก์อยู่ในโปรแกรม Canva นะคะ เวลาที่เราเลือก Choose File แล้วเราก็เลือกเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราจะใช้งานนะคะ ในที่นี้นะคะ ขอลองเลือกเป็นรูปอื่นก่อนเนาะ อ่ะ เอารูปส้มรูปนี้ก่อน ปึ๊บ เข้ามา ลองขยับดูค่ะ รูปส้มมาแล้วนะคะ เห็นไหม รูปส้มมาแล้ว อ่ะ รูปส้มมาแล้ว ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะขยายอ่ะ มันดูเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ ให้มาที่ image scale ตัวนี้นะคะ ตอนนี้ค่า default เขาตั้งเอาไว้ที่หนึ่งนะคะ มันจะต่ำไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ภาพให้มันขยายใหญ่ขึ้น ลากไปทางขวา สังเกตตรงภาพในคำว่า good morning ตามไปด้วยนะคะ ตัวหนังสือจะไม่เปลี่ยนนะคะ ที่เปลี่ยนไปคือขนาดของรูปที่อยู่ในตัวหนังสือ สมมุติเราเลือกที่ สามจุดหก แล้วเราก็ต้องมาขยับอีกทีหนึ่ง ตอนนี้นะคะ ใครจำได้ว่าเมื่อกี้เราเอาผลส้มมาเนาะ ส้มแล้วก็มีน้ำกระจายเนาะ ตอนนี้ผลส้มก็จะอยู่ข้างในนี้เต็มๆ ดูแทบไม่ออกแล้วว่าเป็นส่วนของผลส้มเพราะว่ามันใหญ่มาก หรืออ่ะถ้าเราขยับดีๆ เราก็จะเห็นเป็นสายน้ำนะคะ ถ้ามันใหญ่ไปเราก็ปรับเลือก เลือกตามสเกลที่เราต้องการ อ่ะ อันนี้เป็นการใช้รูปจากภายนอกนะคะ ขอกลับมา ตอนนี้จะใช้รูปนี้นะคะ ขอกลับมาที่นี่ อ่ะ นี่เราก็จะเลือกเนาะ ปรับขนาดให้ได้ตามที่เราต้องการ เราอยากได้ขนาดไหน อันนี้เลือกแล้วนะคะ ขนาดสเกลที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ image scale ที่ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ปรับตำแหน่งเอาไว้ตามนี้ว่าอยากได้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ add to design เลยค่ะ หนึ่งทีเบาๆ มาแล้วนะคะ มาแล้ว ตอนนี้ย่อขยายตำแหน่งตามต้องการได้เลย อา อ๋อ เดี๋ยวนะคะ ลืมไป เราเอาเป็นบรรทัดเดียวเนาะ <laughs> ถ้าเอาเป็นบรรทัดเดียวเราก็จะได้แบบนี้นะคะ เมื่อกี้ขอโทษทีเมื่อกี้ลืม อ่ะ ตามนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ add to design ค่ะ มาแล้วนะคะ มาแล้ว อ่า ตอนนี้เดี๋ยวขอปรับขอบให้มันเข้ามานิดนึง เราจะเห็นว่าตัวหนังสือมันดูเล็กแล้วก็จมหายลงไปใช่ไหมคะ ก่อนอื่นขยายให้มันใหญ่ขึ้นตามไซส์ที่เราต้องการค่ะ ขยายได้นะ ขยายได้เลย ขยายแล้วเอาไปวางในตำแหน่งของเราก่อนนะคะ อาจจะยังดูแบบจมๆหายๆอยู่ไม่เป็นไรนะคะ ปรับตำแหน่ง ปรับขนาดให้ได้อย่างที่เราต้องการ อา ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาทำให้ตัวหนังสือโดดเด่นขึ้นด้วยการทำขอบอย่างที่บอกกันไป จิ้มหนึ่งทีที่ตรงนี้นะคะ แล้วไปที่แก้ไขรูปภาพค่ะ เลือกด้านล่างนะคะ ฟังก์ชัน เอฟเฟกต์ เงา อันนี้นะคะ เลือกเลย มันจะมีหลากหลายมากนะคะ ลองเล่นดูได้ โค้ง เห็นไหม มันก็จะปรับยกลอย มุมซ้อน backdrop ตอนนี้เราจะเลือกโครงล่างนะคะ เห็นไหมพอจิ้มปุ๊บค่า default ขึ้นมาแล้วสีดำขึ้นมาเลยนะคะ ของใครที่ไม่ได้ขึ้นเป็นขอบสีดำนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาดกันนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้มันจะขึ้นเลยนะคะ ขนาดสีความเข้มนะคะ เราจะมาใช้งานสามตัวนี้กัน เริ่มต้นค่ะ เลือกที่สีก่อนเลย เราจะใช้สีดำใครชอบสีดำก็เอาสีดำได้เลยนะ หรือใครถ้าจะเปลี่ยนสีนะคะ ก็ลากแถบนี้ไป สังเกตนะคะ เวลาที่เราลาก cursor สีตรงนี้นะคะ ขอบตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะ เราอยากได้โทนในที่นี้อยากได้โทนฟ้าฟ้าให้มันคล้ายๆ background ข้างหลัง ดูสิ เอาประมาณนี้นะคะ อ่ะ ขอเลือกประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็จิ้มตรงไหนก็ได้เนาะ อ่า ถ้าเด้งกลับไปหน้านี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ กลับไปที่แก้ไขรูปภาพแล้วก็เลือกที่เงา มาแล้วนะคะ ขนาดค่ะ มาทำขนาดเส้นขอบกัน เราจะเอาเส้นขอบขนาดไหน แล้วแต่ความชอบ ค่อยๆเลื่อนดูเลย ใหญ่สุด เล็กสุด ไม่เอาเลยก็เลือกเอา เอาสักยี่สิบ ยี่สิบก็ได้ อยากให้มันดูฟุ้งๆในฝันนะคะ เลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ความเข้ม อ่า มาดูความเข้มนิดนึง ตอนนี้อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลอง ถ้าเราเลื่อนไปทางซ้าย เส้นขอบของเราก็จะจางลงเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเลื่อนไปทางขวา ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเข้มเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ก็เลือกเอาแล้วแต่ แล้วแต่ความชอบเหมือนกันนะคะ อันนี้ขอเลือกที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอปรับแต่งขนาดกลับมาอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราได้แล้วนะคะ ภาพที่อยู่ในตัวอักษรตอนนี้ได้เรียบร้อยแล้ว สำหรับใครที่อยากได้ฟังก์ชันนี้เรียบร้อยจบค่ะ แค่นี้เองง่ายๆนะคะ แต่ทีนี้เราจะมาทำเพิ่มอีกนิดนึง คือทำให้มันเคลื่อนไหวได้ด้วยนะ ในวิธีทำให้มันเคลื่อนไหวได้นะคะ เริ่มต้นด้วยการเลือกไปที่ตัวอักษรเนาะ ในที่นี้จะทำให้เคลื่อนไหวกันทั้งตัวอักษรและพื้นหลังนะคะ แล้วเราก็ไปเลือกที่เคลื่อนไหวนะคะ เลือกหนึ่งทีนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างเนาะ เอฟเฟกต์ที่เลือกเอาไว้นะคะ เลือกเป็นเผยออกมานะคะ มันจะมีสองฟังก์ชันนะคะ ก็คือมีเข้ากับมีออกนะคะ ในที่นี้เลือกเป็นออกนะคะ ส่วนสเกลตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเลือกได้นะคะ คือความเร็วความช้าในการที่ให้เอฟเฟกต์นี้นะคะ หรือแอนิเมชันนี้มันใช้งานได้นะคะ แต่ว่าถ้าเผื่อว่าเราใช้แบบฟรีนะคะ สเกลตรงนี้จะปรับไม่ได้นะคะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าถึงแม้สเกลตรงนี้สำหรับการใช้งานฟรีถ้าปรับไม่ได้ก็มันก็สวยอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้ค่าตามนั้นได้เลย เราเลือกให้ตัวอักษรนี้เคลื่อนไหวแล้วนะคะ ถัดมาค่ะ อีกอันนึงที่ทำก็คือว่าภาพพื้นหลังนะคะ เลือกเป็นซูมภาพนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าเป็นกรณีที่เราใช้ฟรีสเกลตรงนี้จะปรับความเร็วความช้าไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเสียตังก็ใช้ได้ตามสะดวกนะคะ อันนี้เลือกเป็นแบบออกเอาไว้นะคะอ่ะ จริงๆ อันนี้ก็สวยแล้วนะ แต่ว่าถ้าให้มันแบบเวอร์ชันนี้ก็จะยิ่งสวย อ่ะ ไม่เป็นไร เราเอาเราเอาสเกลนี้เท่าๆกัน เป็นสเกลใช้ฟรีนะ อันนี้สเกลของใช้ฟรีเลย ไม่ได้เสียเงินเลยนะคะ อ่า เห็นไหมคะว่า มันจะมีทั้งการที่ซูมเข้าและการเลื่อนออก มันจะมีความขัดแย้งกัน ความขัดแย้งกันของการ movement นี้แหละค่ะ ที่มันจะทำให้ดูมีมิติและดูมีอะไรมากขึ้น ทีนี้พอเราเลือกแบบนี้ลงตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาไปใช้งานได้เลย ขึ้นอยู่ว่าจะเอาไปใช้งาน Export เป็นไฟล์อะไรแบบไหนนะคะ นี่ก็เป็นการออกแบบหรือว่าทำงานง่ายๆ บนโปรแกรม Canva แบบฟรีค่ะ